มาพี่น้อง ล่อไก่มากินแหนแดง นี่แหนแดงที่เราเลี้ยงไว้ เขาบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ บ่รู้ว่าสิกินได้บ่ ไปแล้ว หายเกลี้ยงหมด สงสัยสิบ่มากินแล้ว เจ็บ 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 ว่าสิล่อเขากินเบิ่ง ว่าสิกินบ่ มันเข้าไปในคอก อ่ะ เจ็บ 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 กินไหมเนี่ย เออ อาหารยังเหลือ น้ำก็เหลืออยู่ มา มาเร็วเร็วเร็ว เขาบ่เคยกินจักเทื่อเด้อพี่น้องนี่ มาเบิ่งเขาสิกินบ่ ครั้งแรกกับไก่ไข่กินแหนแดง บ่กินจ้อย กำลังงงอยู่ กำลังยืนงงอยู่ กำลังยืนงงอยู่ สงสัยจะไม่กิน